ครับสวัสดีครับพี่น้อง อีสาน ยูทูป มาแล้วครับมาติดตาม ฟาร์มงัวนะครับมื้อนี้ก็จะมาเยี่ยม อีกฟาร์มหนึ่งพี่น้องพาพี่น้องเฮาเขามาเยี่ยมชมอีกฟาร์มหนึ่ง ฟาร์มงัวฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ ปลอดภัยจากโรคลัมปีสกินพี่น้อง อีสาน ยูทูป ก็ติดตาม ทั้ง เป็นลัมปีสกินทั้งบ่เป็นนะครับผมอีสาน ยูทูป กับพาพี่น้องไปเบิง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง คอกนี่ที่บ่ติดโรคลัมปีสกินน้ำเพิ่นเลยนะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นมีวิธีป้องกันจังใดการที่บ่ให้งัวติดโรคลัมปีสกิน ไปเลยพี่น้องไปถามกับผมสวัสดีครับแม่ ครับผม มื้อนี้เขามาเยี่ยมชมฟาร์มงัว อยู่บ้านไหนนะแม่นี่
อยู่บ้านลุงพัฒนา
รุ่งพัฒนาตำบล
ตำบลเก้าขามอำเภอน้ำยืน
เก่าขาม อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้อีสาน ยูทูป อยากแวะเยี่ยมสอบถามนะครับว่าฟาร์มนี่ ผมเบิ่งแล้วบ่มีตุ่มบ่มีโรคลัมปีสกินนำเขาเนาะ
จ้ะ
มีวิธีป้องกันจังไดแม่
กะเบิ่งกับฉีดยาวัคซีน ไว้ ดูแล เฮ็ดมุ้งเฮ็ดหยัง บ่ให้ยุงบ่ให้หยังเข้ากลางค่ำกลางคืน
อ๋อ
กลางเว็นกะ ฉีดยาอัน ไปเอานำหมอมาอันฉีดใส่ขี้งัวขี้ควายบ่ให้มันเป็นแมงวันหลาย
เป็นยาอะไรแมลงแมงวัน
เป็นยาไล่แมลงกับฉีดใส่โตมัน
อ๋อ
2-3 มื้อฉีดใส่เทื่อหนึ่ง
แรกๆที่เขาว่างัวเป็นโรคลัมปีสกินนั่นตอนนั้นแม่ฮู้แม่ก็ฟ้าวรักษาเลยบ่
เห็นเขาเป็นอยู่ข้างๆ
ต้น
ไปเห็นบานตื่นเลยมาฉีด
โอ้ <laughs>
ไว้
ว่าอย่า
มันก็ปลอดภัยอยู่
ถือว่าปลอดภัยเนาะ
เพราะว่ามันบ่ทันได้มาฮอด บ่มีเชื้อทันได้มีเชื้ออยู่ในคอกเรา
ครับ
ก็เลยปลอดภัย
ครับ เลยปลอดภัยเนาะ
จ้ะ
ช่วงที่ได้ยินข่าวใหม่ๆนั่นจักเดือนที่ผ่านมาไหม
เดือนหนึ่งแหละ
เดือนหนึ่งผ่านมาเนาะ
เดือนหรือสองเดือนสองเดือนแม่น2
2 เดือนแล้วเนาะ
เดือนตั้งแต่เดือน นี้เดือนกรกฎาเนาะ แต่เดือนพฤษภา
ช่วงนั้นเนาะช่วงที่มันกำลัง
แต่เดือนพฤษภา
ขยาย ไปหางัวพี่น้องเฮาช่วงนั้นบางคนก็เอาทันบางคนก็เอาบ่ทัน
แม่น
เนาะ ขอพี่น้องเอาทันก็ไข้นะฉีดยา อัน ฉีดมานี่จักเข็มงัวในคอกเขานี่แหม
เข็มเดียวต้นละเข็มละเข็ม
ตัวละเข็มทั้งหมดมีจักตัวในฟาร์มนี่
สี่จ้ะ
4ตัว
มันก็ออกว่านี่เป็นหา
งัวใหญ่มีอยู่4เนาะ
เพราะว่าอันวัคซีนนั้นงัวท้องก็ฉีดได้มันก็ออก้มาบ่เป็นหยังได้ล่ะ
โอ
ตัวนั้นก็ท้อง
ฉีดตัวละเข็มเท่านั้น
จ้ะ
เขาซื้อยามาฉีดเอง
บ่ให้หมอเพิ่นมาฉีด
ให้หมอเพิ่นมาฉีด
หมอเพิ่นว่าเพิ่นมียาแบบว่าหมอคอกประจำน่ะนะ
โอ้มีหมอประจำอยู่คอกอยู่
จ้ะ ก็เลยบอกว่ามีวัคซีนนั่นป้องกันอันโรคนี่บ่เพิ่นว่ามีอยู่ ไปหาอันหมู่ไว้ที่ละ ขวดหนึ่งมัน25โตนะก็เลยไปหา
โอ
นำนี่ผู้เขาบ่เป็นจักถึจักโตซุ่มเขาฉีด
้ ว่าง่ายๆว่า หมอเพิ่นแนะนำว่าถ้าสิเปิดขวดวัคซีนขวดนี้
จ้ะ
วัคซีนขวดนี้สิฉีดงัวได้อยู่25ตัวแต่ก็ต้องหาหมู่
แม่น หาหมู่
ให้มันครบ25ตัว
จ้ะ
จังสิเปิดขวดวัคซีนขวดนั้นได้หมอว่า
จ้ะ
ครับครับ
ก็เลย หาได้ก็เลยเข้ามาฉีด
โอ
2 เดือ้นค่ะ ซุ่มได้เขาบ่ฉีดเขาก็เป็น
ฉีดตัวละเข็มเท่านั้นเนาะ
ต้นละเข็ม
ก็ถือว่ายาดีเอาทันอยู่
แม่น
หมอเพิ่นก็มีวิธีแนะนำ
โทรว่ามีอยู่
ครับ
เขาก็มายาเขาสั่งมา รัฐบาลเขาก็บ่เอามาดอก
อ๋อครับ
เขาว่า
ครับผมก็สิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งแม่พาเขาไปเบิ่งแหน่ ไปเบิ่งงัวนะครับแล้วก็สอบถามว่า งัวนอกจากบ่เป็นโรคลัมปีสกินนำหมู่เพิ่นแล้ว งัวเราก็ยังอ้วนอยู่เด้พี่น้องงัวเราอ้วนดีแฮง นะครับสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งข้างด้านใน ตัวนี้จักเดือนแล้วแม่
6 เดือน
6 เดือน อยู่ลูกอยู่
นี่ไร
6 เดือน พันธุ์หยังแม่นี่แม่
พันธุ์บามัน
บามันแดงเนาะ
บามันแดง
บามันแดง
สมโต
สมโตบ่
จ้ะ
อ๋อ ใช่แล้วแม่เพิ่น
นี่แหละ
โอ้ตอนนั้นแม่เพิ่น
นี่ค่ะแม่เพิ่นก็ท้องอยู่นี่หา4 เดือน
ท้อง4 เดือนแล้ว แม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักโตแล้วแม่นั่น
ได้ลูก4 โต
ได้ลูก4 โตแล้ว แล้วงัวแม่นี่เป็นงัวแม่สาวบ่พ่อ
แม่น
บ่ทันได้สมบ่
ยัง
จักเดือน
ปีกว่า
ปี 4 เดือน
ปี4 เดือน
ปี 4 เดือน 5 เดือนนี่ล่ะ
โอ้ เป็นงัวแม่สาวเนาะ รูปทรงโค้งใหญ่แต่เพิ่นนี่ หน้าตาดีเด้อพี่น้อง การยืนก็สง่าดีแฮง รูปทรงสวยนะครับงัวแม่นี่ เป็นงัวโครงสร้างใหญ่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่แต่ยังบ่ได้ผสมอยู่ เพิ่นขึ้นจักเทื่อแล้วบ่
ยัง
บ่ทันได้ขึ้นโอ้ ครับ
แม่นี่ออกลูกเมื่อวาน
ออกลูกมื้อวานนี่ โอ้นั่นครับตัวแม่หรือตัวเถิกล่ะ
ตัวแม่
ตัวแม่ โอ้เพิ่นนี่สวงยาวเนาะ บามันนะครับพี่น้อง
บามัน700สมเพิ่น
เพิ่นได้ลูกจักตัวเลยแม่นี่
ตัวที่สองเลย
ตัวที่สองนอนอยู่นี่
นอน
เพิ่งออกมาว่าน
แม่ลูกตัวที่สองเลย
ลูกออกมานี่ลูกพ่อใดเนาะ
ตัวนี้บ่บามันแดงธรรมดามันนั่น
แม่ บามันแดงธรรมดา
เอาโบดมาใส่ประจักจังสีแบบ
อืม
บ่สีอันแดงคือเอื่อยมัน
กะ โอ้
เข็มละ700คือกัน
700เฮาสมเข็ม
ลูกเข็มหลอด สมหลอด พอสิเอา ตัว2,000เนี่ยมาใส่บาท
เอ้าแม่ถามแหน่เคล็ดลับในการดูแลงัว คอกแม่นี่มีวิธีดูแลจั่งใดตามที่ผมเบิ่งอยู่นี่ มีแต่ตัวอ้วนๆ <laughs> บอกเคล็ดลับแหน่
ให้ยามันกินอิ่มๆหอนตัวก็หัวอาหารยามมื้อแลงมื้อละถ้วย
อ้อ อืม
ตัวละถ้วยยามมื้อแลงมื้อใดขี้คร้านก็บ่ได้เอาให้กิน
อืม นี่ก็คือเคล็ด
มันก็
และ
เท่านี้มีเคล็ดลับก็มีเท่านี้
และการ ยาบำรุงยาหยังเราได้ฉีดบ่แม่
ถ้ามันเป็นขี้กระตือรู้ว่าขนมันเพิ่งก็โทรเอาหมอผู้เคยสมผู้เคยฉีดก็มาฉีด
อ๋อให้เขาเบิ่งให้
ให้เขาเบิ่งให้เขาก็มาฉีดยาถ่ายพยาธิให้
อืม ข้อควรปฏิบัติอะ แนะนำจักหน่อยได้แหมว่าเราควรปฏิบัติจั่งใดกับงัวเราเพื่อให้งัวเราอ้วน
คอกอิหยังก็เมี้ยนขี้งัวออก ยามมื้อเช้าเมี้ยนซุมื้อซุมื้อ
อืม
บ่ให้มันสกปรก
โอ
ยามมื้อ้แลงมานี่ก็สิเมี้ยนซุเทื่อก่อนสิให้มันเข้านี่
โอ
เพราะว่า
้
มันก็ต้องเมี้ยน
อืม เอ๊ะขอเบิ่งระบบคอกหน่อยแม่เด้อ
จ้ะ
คอกนี่รู้สึกว่าจะเฮ็ดเป็นเทปูนอยู่ แม่นบ่แม่
จ้ะ
เทปูนนี่เพื่อหยังน้อแม่นี่แม่
เทปูน เพื่อให้บ่ให้มันเหยียบลม
โอ้กันความชื้น
จ้ะ
ก็รอบๆนอกเราก็บ่ได้เทไปเบิด
บ่ได้เท
เราเทอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ
อยู่ในระหว่าง2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่าเพื่อให้เพิ่นยืน
ให้เพิ่นยืน กินหญ้าเวลาเพิ่นยืนกินหญ้ามันสิขี้สิเหี่ยวลงนี่แม่นบ่
บ่ให้มีความแฉะความชื้น
บ้านนี่ มันก็สิเป็นลมงัวก็เหยียบจึกจักจึกจักมันก็ลมเพียงหัวเข่าก็เลยมาแก้ไขตัวนี้
อืม อืมต้องเฮ็ดแบบนี้
เดี๋ยวเฮ็ดแบบนี้
หม้องมันยืนกินหญ้า
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ถ่ายออกให้เพิ่น
ใน ให้เพิ่น
ขนออกมาไว้ทางนอกพี่ทางนอกแค่ทางพี่ขี้มัน
โอ้ หม้องเพิ่นยืนกินหญ้าในห้างนี่ว่าซั่นเถาะ
ยืนกินหญ้าในห้างมันก็ยืนจักขี้จักเหี่ยวน่ะนะ
อืม
มันก็กลายเป็นลม
อืมแม่นๆแม่
ก็เลยเปลี่ยน เฮ็ดแบบนี้
อ๋อมันกันความชื้นได้เนาะ
กันความชื้นก็ บ่ยาก เป็นโรคเป็นภัยก็สิป้องกันได้อยู่ตั่วว่าคอกมันบ่สกปรก
ป้องกันเท้าเปื่อยเพิ่นว่าเนาะ
ถ้าเปื่อยปากเปื่อย
เพราะว่ามันมีความชื้นถ้าเราบ่เทปูนแนวนี้ มันก็สิเป็นดินแฉะเหยียบขี้เหี่ยวเจ้าของเนาะ มันแฉะโอ้ก็ดีเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
บัดนี้ถ้าเพิ่นขี้เพิ่นเหี่ยวบัดเราก็ทำความสะอาดง่ายเนาะแม่เนาะ
แม่น
บางทีพี่น้องบ่มีความชื้น บ่มีความชื้นความแฉะเด้พี่น้องเบิ่งๆคักๆเด้อ
ยามมื้อแลงก็แห้งนี่เพราะว่าสิได้เมี้ยนนี่ค่ำๆบ่ายๆก็สิได้เมี้ยนออก
นี่ก็เคล็ดลับหนึ่งคือกันนะแม่เนาะ
บ่ให้มันสกปรก
ก็อยากแนะนำให้พี่น้องเราผู้ที่เลี้ยงงัวแนวนี้เนาะ
บาดยามกลางคืนมาก็กางมุ้งให้ติล่ะกางตลอด
โอ้กางมุ้งบ่
จ้ะมุ้งเขียวเปิดไว้
ตอนนี้เปิด ตอนนี้เปิด
สี่โมงกว่าก็ปิดลงเลย กะว่ายุงสิมาโฮม5 โมง6 โมงนี่ สิบ่ให้มันเข้าเลย
โอ้ กะว่าสิค่ำๆแหน่
4 โมงกว่านี่เอาเข้าเลย
ยุง เริ่มออกแม่นบ่
จ้ะ
เราก็เอามุ้งเราลง ตอนนี้กลางเว็นเราก็ปล่อยออกเนาะแม่เนาะ
แม่น มันได้อยู่คอกกันเป็นแม่ลูกอ่อนจั่งใดมัน ลูกมันสิมาเหยียบสิ
ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ ถ้าพี่น้องว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe นำ กดติดตามนำพี่น้องเด้อและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับอีสาน ยูทูป นะครับ ก็พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ โอ้แม่นี่งามนะแม่เนาะ
จ้ะ
งามงามงาม งามอยู่ ในคอกนี่บ่เปิดราคาจักตัวเลยบ่แม่
บ่ <laughs> เปิดไปแล้วปีนี้
บ่ทันเปิดเนาะ บ่เปิดไปแล้วบ่
จังว่า3-4 โต 5 โตแล้ว
โอ้
ยังว่ายังซ้ำนี่
ยังสิ
ธรรมดามันยังหลาย
ครับครับ
มันมีแต่ตัวเสือกบ่ทนหลาย ก็เลยปล่อย
มันมีตัวเถิกก็เลยปล่อยออก
จ้ะ
เอาแต่แม่ไว้ เป็นส่วนมากแต่ว่าตัวเถิกก็คูณกระเป๋าได้เนาะ
อ่า
<laughs> ก็ดีดีครับอ้าวดีใจนำหลายเด้อแม่เด้อในคอกในฟาร์มแม่นี่บ่
จ้าจ้า
เป็นโรคเป็นภัย บ่ติดโรคลัมปีสกินนะครับก็ดีใจนำ
บ่เป็นดอก
กะพี่น้องที่ได้ติดตามช่องอีสาน ยูทูป ที่งัวพี่น้องเป็นโรคลัมปีสกิน นะครับกะ หลายๆท่านที่คอมเมนต์มาใน แต่ละคลิปนะครับคลิปที่เป็นโรคลัมปีสกินงัวมันเป็นแผลเป็นตุ่ม ก็มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มา บอกวิธีรักษาบอกตัวยา ก็ให้พี่น้องเฮาเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ
ป้องกันก่อน
เฮาก็ต้องมีระบบป้องกันได้ไหมเนาะ
จ้า
แม่ มื้อนี้ผมอีสาน ยูทูป ก็ขอบคุณแม่หลายเด้อที่ให้รายละเอียดและก็ให้ความรู้ผ่านช่องอีสาน
จ้า
ยูทูป คำแนะนำต่างๆผ่านช่องอีสาน ยูทูป นะครับมื้อนี้อีสาน ยูทูป ก็ขอบคุณหลายๆ
จ้า
สำหรับมื้อนี้ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กะละมังสี่กะละมังตักใส่ตัวละถ้วยเลย อาจารย์มันเป็นหยังลูกตื่นหยังล่ะคุณลูก ตื่นเด้อ เอ้าเอ้าลูกว่ามี <laughs> นั่นแหละ กินเมื่อไหร่แข็งแรงเนาะเด็กน้อย
อืม
ออกเมื่อวานซ้ำ อีลำใหญ่ มันบ่เฮ็ดหยังดอกมันน่ะแพงกำลังแพงลูกเนาะ
ห่วงลูก
<laughs> ลูกออกใหม่ กลางคืนละห้องหาลูกอยู่เบิดคืน ลูกก็นอนไกลๆจังได